เออ
มึงไม่ต้องไปจ้องยัก
โอ้ยมาดีน่าดูเลย
ไอ้ มึงเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยจริงๆเชียว
พี่
อะไร
ไอ้ม้าลิเจ้าชู้มึงนี่
ม้าตัวนี้แหละจ้ะ ที่อยู่ในความฝันของหญิง
จริงเหรอคะหญิง
ใช่
ว้าย
พี่ม้า
ถ้าแน่ใจแบบนี้นะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเอาหญิงเข้าไปดูใกล้ๆก่อนไหมคะ ทำไมม้าร้อง อย่างนี้ไหมคะแปลว่าอะไรอ่ะ
นี่ มันเป็นภาษาของเขา
ไม่รู้เหมือนกันเป็นภาษาเหรอไม่ต้องห่วงไหมคะเดี๋ยวมันฉันเจรจาเองมั่นใจแน่นะ
ใช่ตัวนี้เลย
ตัวนี้แน่นะ สวัสดีจ้า ร้องซะเสียวหน้าท้องเลย
เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไม่ทราบว่าม้าตัวนี้นี่จะเอาไปไหนล่ะคะ
เอามันไปขายในเมืองหลวง
อุ้ยจริงเหรอคะเนี่ยคุณมาถูกทางแล้วนะคะ
ทำไมครับ
ไอ้ฉันต้องการที่จะเลี้ยงม้าตัวนี้อุ้ยม้าหล่อมากเลยนะคะเนี่ย
จะซื้อมา
จะซื้อม้าค่ะ เอ๊ะไม่ทราบว่าขายเท่าไหร่คะเนี่ย
เอาผมขายไม่แพงเฮ้ย ไปไหน มานี่
เอาไม่ได้จ้าเอาไม่ได้อันนั้นน่ะ
อะไร
เฮ้ยจะเอาอะไรนะ
จะเอาอะไร
เฮ้ยโอ้โห เอาเจ้ารางวัลเอารางวัลก่อนเอารางวัล
เขาจะเอารางวัลไม่ได้เอาไอ้ของเจ๊ เจ๊ที่ลึกเกินไป
เจ๊ ไม่เจ๊ก็ฟังไม่เข้าใจไง
อ๋อ
เขาจะเอาไปทำไมล่ะของมึงน่ะ เอาอะไรวะ
ขายไม่แพงหรอก
ขายไม่แพงแน่
กันเองเลยนะ
แต่ไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะเรียกแพงได้เลยว่าฉันรวยมาก
จริงไหมเนี่ย
ฉันมาจากในเมืองใช่จ้ะ
เอางี้ 1,500
โอเค 1,500นี่ม้าตัวนี้สวยๆนี่แค่ 1,500 เหรอคะ
1,500เลยขาดตัวเลย 1,500
ต่อสักคำเถอะค่ะ
อยากจะต่อ
ต่อสักคำหนึ่งต่อแบบไม่ให้ได้ให้เสียกันเลย
เท่าไหร่ อ่ะ
200,000เป็นไงคะ
แป๊บนึงนะ ไอ้ม้า ขอปรึกษาแป๊บดิ
ต่อไป
กูขายมึง 1,500 อยู่ๆเจ๊เขามาต่อ 200,000 คิดไปคิดมากูขาดทุนยังไงเนี่ย ไม่เอาหรอก
อุ้ย
1,500ที่ง่ายจะมาต่อ 200,000 จะไม่เอาดีไม่ดีเหลือ700นะ
เฮ้ย นี่ถ้าเกิดสมมติ700นี่คือแบบ ยังไงก็ต้องไม่ได้เลยขาดตัวเลย
ขาดตัวแล้ว ขาดตัวแล้ว
งั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเลยเอามาเลยเอาไปเลย
เอาอะไรมาเลย
เอ้ยเอาตังค์ไปเลยเอามาให้ฉัน
จะเอาเจ๊
มานี่มาหยิบตังค์ไปเลย มาเอามา
เดี๋ยวเจ๊
เอามา
อันนี้มันแบงค์20
อะไร
เนี่ย
เราเนี่ยนะมันอยู่นอกเมืองนานไง
เอาผมคนบ้านนอก
ไม่รู้ไง ก็ใช่ไงก็พูดกับคนในเมือง
อ่ะ
นี่คนบ้านนอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงไม่รู้ละสิว่าเนี่ย เป็นแบงค์ร้อยของคนในเมืองนี่เขาใช้กันมานานแล้วนะ
ใช่
อ๋อเป็นแบงค์ร้อยออกใหม่
ใช่ค่ะ
แบงค์ร้อยออกใหม่แล้วก็เนี่ยใบหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ซื้อได้ทั้งงานเลยนะ
จริงไหมเนี่ย
นี่จะไปหลอกทำไมฉันคนในเมืองฉันไม่หลอกหรอกจ้า
ไปมาอยู่เขาอยู่ดีๆล่ะ
เดี๋ยว
จุงไปเลย
นี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
จุงไป
นี่เอาเดี๋ยว โอ้ช่วยแกะเชือกหน่อยเถอะ
แกะเชือกด้วย
แกะเชือกด้วยนี่พ่อม้าเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันนะฉันไม่ทำอะไรฉันไม่ตีหรอกจ้า
เดี๋ยวแกะเชือกให้ ไอ้ม้าไปอยู่เขาก็ทำตัวดีๆรู้เปล่าเขาอุตส่าห์ซื้อมึงไปจากกูแล้วรู้ปะเนี่ย กูพูดเนี่ยเข้าใจปะเนี่ย อ่ะมึงก็รู้เรื่องนี้มึงก็ยักหน้าได้ ไป กูดังกึดเลย มึงไม่ต้องมารักกูตอนนี้กูขายมึงไปแล้วกูรับเงินมาแล้วมึงเข้าใจปะเนี่ย อะไรนะ หน้ากูเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องมาเปรียบเทียบหน้ากูไอ้ดาราเกาหลีนะไม่ต้อง ไป
ดูรักเจ้าของมากเลยอ่ะ
ดังกึดมึงไม่ต้องมารักกู
จะอยากไปกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นน่ะสิดูรักเจ้าของเนาะ
เออ
เดี๋ยวกูไปแล้ว
สงสารจังเลย
อุ้ยตายแล้ว
มึงไม่ต้องมารักกูตอนนี้หรอกนะ กูรู้
เราคืนเขาไปเถอะเรามาไม่อยากมา
ทำไมล่ะ คอนเสิร์ตมึงอยากฟังเพลงเฉือนใจอีกไง พักก่อนเสียงกูแห้งแล้ว
โอ้
ไปอยู่เขาหน่อย
โหใช้เสียงเยอะด้วยพ่อคุณ